สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปแล้วก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องเรานะครับก็จะได้นำเอาวิดีโอสั้นๆนะครับนะมาฝากท่านเป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการตัดคัดลอกวางข้อความนะครับใน Google Sheet ทำยังไงนะครับ ก็มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ตัวอย่างนะครับผม มี ข้อความนะครับในเซลล์ลักษณะนี้นะครับผมต้องการที่จะตัด หรือ Copy นะครับข้อความออกไปทำยังไงนะครับ วิธีการก็ให้ท่านคลิกนะครับนะเช่นผมต้องการที่จะ Copy กลุ่มของข้อความเหล่านี้นะครับไปที่ชีตใหม่นะครับนะ ผมสร้างชีตใหม่ขึ้นมานะครับ เนี่ยชีตใหม่ขึ้นมานะครับ ผมต้องการ Copy ไปนะครับก็ ที่การ Copy นะครับก็ให้ท่านทำการเลือกนะครับนะ ให้ท่านกดเมาส์ค้างนะครับเซลล์แรกที่เราต้องการเลือกนะครับ กดเมาส์ค้างนะครับแล้วก็ทำการลากนะครับลักษณะนี้นะครับนะ ซึ่งการเลือกก็จะมีการเลือกทั้งการเลือกแบบ ทีละเซลล์ก็ได้นะครับนะจะ Copy ไปเฉพาะเซลล์นี้นะครับก็เลือก เฉพาะเซลล์นี้นะครับ แต่ถ้าต้องการเลือกเป็นกลุ่มนะครับนะก็ให้ท่านกดเมาส์ค้างไว้นะครับ เนี่ยลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วท่านคลิกขวานะครับคลิกปุ่มเมาส์ข้างขวานะครับมันจะมีคำว่า Copy ขึ้นมาอยู่นะครับนะ Copy ขึ้นมาอยู่ ท่านเลือก Copy นะครับหรือท่านกด Ctrl กับปุ่ม C พร้อมกันก็ได้นะครับนะท่านเลือก Copy นะครับนะ เสร็จแล้วก็ไปที่ ชีตใหม่สมมุตินะครับ ก็คลิกปุ่มเมาส์ข้างขวาอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เลือกวางลงไปนะครับนะท่านก็จะได้ข้อความ ใหม่เข้ามาในชีตใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ Copy แล้วก็วางนะครับนะ แต่ถ้าวางแล้วนะครับมันอาจจะวางผิดหรือวางไม่ถูกใจนะครับท่านสามารถที่จะกดปุ่ม undo ตัวนี้นะครับนะ undo นะครับ ก็ กดปุ่ม undo ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการยกเลิกคำสั่งที่เราสั่งมาเมื่อกี้นี้นะครับนะ ลองกด undo ดูนะครับ นะ คำสั่ง copy ที่เรา copy มามันก็จะหายไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคำสั่ง redo redo ก็คือทำซ้ำนะครับนะเมื่อกี้เรา undo ไปนะครับนะเรากดทีหนึ่งก็จะเป็นการ redo คือทำซ้ำนะครับนะก็ให้กลับมาเหมือนเดิมนะครับนะกลับมาเหมือนเดิมลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็คือการ copy นะครับนะ copy แล้วก็วางนะครับ มันจะมีการ copy อีกแบบหนึ่งนะครับก็คือการตัดทิ้งไปเลยนะครับนะคือลบเซลล์ออกจากเซลล์นั้นเลยเช่นผมต้องการที่จะ copy ตัวนี้นะครับ คลิกนะครับแล้วก็กดเมาส์ค้างไว้นะครับนะ คลิกขวานะครับนะทำการ Copy ทำการตัดนะครับนะ Ctrl X นะครับนะถ้าใช้คีย์บอร์ดก็ Ctrl X ตัดปุ๊บนะครับ มันจะลบตัวนี้ออกไปเลยนะครับ แล้วก็ ไปวางที่ใหม่นะครับนะเช่นผมจะวางตรงนี้นะครับนะ ผมคลิกเมาส์ข้างขวานะครับนะแล้วก็กด วางลงไปนะครับนะ จะสังเกตว่าตัวนี้มันจะถูกตัดออกคือลบออกไปเลยนะครับนะลบออกไปเลยนะครับ ถ้าเราทำแล้วมันผิด ต้องการยกเลิกนะครับ ก็คลิกตัวนี้นะครับนะยกเลิกนะครับนะ นี่ก็เป็นการ Copy นะครับนะคลิกขวานะครับนะ Copy แล้วก็วางนะครับนะ อันนี้ ก็เป็นทิปแล้วก็เทคนิคมาฝากนะครับ ในเรื่องการใช้งานนะครับนะการตัดการ Copy การวาง มันจะมีอีกอันหนึ่งนะครับนะก็จะมีการวางแบบพิเศษ อันนี้ก็จะมาแนะนำอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันยาวนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นการ Copy แล้วก็วางนะครับนะ ถ้าจะ Copy เฉพาะเซลล์นะครับ ก็เลือกเซลล์ใดเซลล์หนึ่งนะครับนะ คลิกขวา Copy แล้วก็ไปเลือกเซลล์ที่เราต้องการจะวางนะครับนะแล้วก็คลิกขวาวางนะครับนะ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับ ในเรื่องของการ Copy วาง Copy Paste นะครับใน Google Sheet ทำยังไงนะครับ ก็ลองเอาไปใช้งานดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า อย่าลืม กด Subscribe นะครับนะกดติดตามนะครับนะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับนะเผื่อมีคลิปวิดีโอใหม่จะได้รับแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็โปรดกดแชร์ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ